มันแสบหูอะเลยใช้คันนี้
ดีมาก
กูถึงขาย
ทีนี้เราจะเอาไงต่อจะไปล่าเขาไหมตอนนี้ฟูจิมาแล้วเราก็เซตแล้ว
ล่าได้
มีใคร มีใครคิดว่าจะไป
พี่แจ็คกำลังเข้า
ไปไปรีหัวรีสมองกันก่อนไหม
ได้ได้ได้
ไป
กลับไปกลับไปไปหมดเลยเผื่อได้สักไฟหนึ่งไปทะเลทรายไปทะเลทราย
ไปหมดเลยนะไปลงเบียร์
ไปหมดเลยนะ ลงเบียร์เหรอ
ลงเบียร์ทะเลทราย
เยอรมันตะวันแดงเหรอไม่ใช่โทษโทษโทษเอ็มจีกันเฮีย ลุงเจอบุคคลสำคัญว่ะ
เจอเมสซี่ใช่ไหมครับ
เจอสายไหม
ไอ้ป้าใจเย็น
เจอในคุกใช่ไหม
แล้วเจอธรรมดาไม่พอ มันใช่บั๊กออกคุกอ่ะไอ้เหี้ย กูโปอยู่ จะเชื่อเลย
นึกว่าคนดีใช่ไหม
มันทำได้แต่มันคงไม่รู้ว่าลุงโกโปอยู่
น่าเกี่ยวกับก็ได้
เจนั่งเงียบเลยเจแบบเชี่ยละเชี่ยละ
ใครมาเลยดูนี่
ผมเองผมเอง
มาเก็บของเก็บ
ของมาเก็บก่อน
แหละ กันเยอะนะ เดี๋ยวโดน
เจอ
เบลกันกี่คนนะ
เจอเจอเจอพี่เจอเจอเจอ
เป็นไงบ้าง
จะไหน
รอดรอดอยู่ครับ
ยังไม่ตุยนะ
ในฟูรี
แถวไปจีเหล็กพี่ไปจีเหล็กจีเหล็กผู้เรือ
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กองเลย
มามันมามันมามา
มาเร็วเร็วเร็วมามามา
ใครอยู่เลเบลออกมาด่วนใครอยู่เลเบลออกมาเลย
ไหนพี่
ปั๊มแล้วนะมันปั๊มแล้วตรงไหนตรงขวาเลย
ลานเบียร์ลานเบียร์ลานเบียร์
มันจะบัมมันบัมแล้วบัมแล้วเล่นเลย
เขาบัมอยู่นะเขาบัมอยู่นะ
เลย
ร้านเบียร์
มามามา
มาออกมาออกมาหมดออกมาหมดออกมาหมด
ใครพังบอกนะใครพังบอกนะ ระวังโดนรถชนใครอยู่ข้างล่าง
แล้วก็บอกพังแล้วก็บอก
ใครระวัง
มันลงแล้ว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 
ลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
ลงลงลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมดเลิกบัมเลิกบัมเลย
รวมกันเลยรวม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 
ลงหมดมันลงหมดมันลงหมดพี่ลงหมดลงหมด
มาเต็มเลยนะขวามาเต็มเลยนะขวามาเต็มเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ระวังเดิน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 
อย่าลืมชุบ
โอ้โห
โง่ไอ้ควาย
เอ้าเอ้า โอ้เฮียอย่างแหลก ไอ้เฮียเอ้ยตาหมี
สวย
โคเพื่อนโคเพื่อนชุบเพื่อนโคเพื่อน
สวยมาก
จอร์จผมชุบพี่จอร์จผมชุบพี่จอร์จผมชุบพี่จอร์จปล่อยก่อนปล่อยปล่อย
เสียหาย เราเสียหายเยอะกว่าแต่รอบนอกยังมีอยู่
ตี
ถ้าตาหมีอุ้มอยู่เนี่ย เออได้เซฟไฟได้เซฟไฟได้เออตื่นเยอะตื่นเยอะตื่นเยอะสวย
ชุบหน่อยชุบหน่อยดีหมด
เจเจเอาไปเดี๋ยวป้าไป
ตอนลงเมื่อกี้ อันนี้ยังไม่ได้ชุบครับ
โอ้โหหน้าหน้าผมบักอะหน้าป้นผมบักอะพี่ครับอยู่นี่ครับหน้าป้นผมบักอะ
ไหนปะ
คนนี้มีโทรศัพท์อ่ะ ไปไปไปตำรวจมาไปไป
อะไรวะหมออยู่ก็ยังจบกันอีกเหรอ
เกียร์ทางหมอเกียร์ทางหมอก่อน